มาสู่ปีใหม่แล้วสวัสดีพี่ตุ๊กตาด้วยนะครับ Happy New Year ครับผมนะฮะ
เรียนอาจารย์โอมค่ะ สวัสดี ค่ะ
มาถึงเรื่องราวของปีใหม่ปีงู
ใช่
งูนี้ดียังไง
จริงๆแล้วนะครับในปีงูเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของบางคนเป็นห่วงเป็นกังวลว่างูเนี่ย
ชงหรือเปล่า
จะเป็นงูลักษณะที่ว่าส่งพิษหรือว่าส่งโชค
ฮะ
บางคนกังวลเรื่องของปีชงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะปีเนี่ยของเราที่ปีเกิดตามปีนักกษัตริย์ทั้ง12นักกษัตริย์เนี่ยนะครับว่าบางคนบอกเอ๊ะปีหมูเป็นไงน่ากลัวไง
นี่อย่างผมเลยปีหมูเนี่ยจ้ะ
อันดับแรกเลยนะผมอยากจะให้ความรู้คร่าวๆก่อนนะครับว่าถ้าการดูลักษณะแค่ว่าปีเกิดเนี่ยจะชงไม่ชงเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลค่อนข้างน้อยมาก
ฮะ
อืม
ถ้าจะดูจริงๆจังต้องใช้ทั้งวันเดือนปีเวลาเกิดก็ว่ากันไปแต่ว่าเพื่อความสบายใจในเบรก3นะฮะจะ
อ๋อ ครับผม ฮะ
ค่ะ
มาบอกวิธีการแก้ชงเอาสมมติเพื่อความสบายใจเล็กน้อยๆแล้ว
ครับ
ไหนๆคนก็
กัน
นี่
แบบกลัวกันมากตรงนี้ซึ่งเราเนี้ยต้องให้อาจารย์อมบอกด้วยค่ะว่า
ใช่
ในเรื่องของบางคนเนี่ยห่วงเกินไปจริงๆแล้วถ้ามันชงจริงๆในหลักของความเชื่อแล้วก็ในหลักของโหราศาสตร์เนี่ย มันจะมีผลกับชีวิตเยอะขนาดไหนนะคะก็เดี๋ยวให้อาจารย์โอมมาบอกกันในเบรกที่3เนาะแล้วก็วันนี้ใครที่ส่ง SMS นะคะมามากเดี๋ยวนี้เราจะประกาศด้วยใช่ไหมคะของ ผู้ที่โชคดีนะคะ
เดือนที่แล้วใช่ไหมฮะ
ที่ได้รับของในเดือนที่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีค่าที่สุดเดี๋ยวท้ายรายการเราจะมาประกาศกันแล้วก็วันนี้ใครที่ส่งมามากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
SMS 4221995 สวัสดีพี่ลาวันด้วยทักทายกันมานะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะส่ง MMS หน้าตรงๆก็ 4221550 เนาะแล้วเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีของรางวัลมอบให้นะคะ
ครับ
จะเป็นอะไรต้องติดตามแต่ว่าของรางวัลประจำวันของเราวันนี้อาจารย์โอมีอะไรมามอบให้มีกำไร
ครับพอเริ่มต้นปีนี้อยากให้ร่ำรวยนะครับ
ครับ
ค่ะ
รับทรัพย์กันเลยนะครับกำไรยันสมบัติจักรพรรดิสำหรับ2ท่านแรกที่มีคะแนนส่ง SMS มาช่วยเคสมากที่สุด
ฮะ
ค่ะ
นะครับของวันนี้นะครับ
นี่แหละนะคะ
2 ท่านครับ
ส่งมาเลยครับ 4221995
ได้ไปเลยคุณผู้ชมใส่แล้วดีมากเพราะว่าตุ๊กตาเองก็ใส่มาตลอดเลยนะไม่เคยถอดเลยติดตัวท่านผู้ชมเห็นก็จะใส่กำไรเงินเงินทองทองเนี่ยมาตลอดเวลา1
ครับ
ปีกว่าแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะเนี่ยคะรีบส่งกันเข้ามาวันที่ส่งมาหาอาจารย์โอมนี่ก็ส่งได้เลยเนาะตามที่สะดวกส่งเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของดวงใน1สัปดาห์นี้
ส่งมา ถามมาเลย ครับ ฮะ
ครับ
เป็นสัปดาห์หลังปีใหม่จะเป็นยังไงกันบ้างในแต่ละวันกันค่ะ
ใช่แล้ว
สัปดาห์แรกของปี
ค่ะ
2556 เลยเนี่ยนะครับมาเริ่มดูจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับวันนี้ร้อนอาทิตย์นะ
ร้อนแรง
เรียกว่า ทั้งสองคนเกิดอาทิตย์นะล้อมรอบนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของสัปดาห์แรกของปีนะครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวนั้นเองเนี่ยดูเหมือนกับพอเริ่มต้นมาเนี่ยดูเดือดกันเลยครับการตัดสินใจเรื่องของใหญ่ๆเรื่องสิ่งที่มีอิทธิพลเยอะๆกับชีวิตเลยนะฮะค่อนข้างที่จะต้องใช้การกำลังตัดสินใจเยอะภาวะผู้นำสูง
แม่นมากอาจารย์ ค่ะ
เรื่องที่เขาเรียกว่าคาราคาซัง
โอ้ใช
<laughs>
่
ยังต้องมีประเด็นที่เรียกว่าเขาเรียกว่าต้องกั้นใจเลยนะ
ฮะ
ถ้าเปิดมานี่นะครับ เรื่องหนึ่งเลยที่ดูเหมือนจะดีคือคนที่มีคนรักนะครับโดยเฉพาะที่คบหากันมานานเนี่ยมีโอกาสเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า
ค่ะ
มันเรียกว่าเป็น ที่พึ่งพาได้ถ้าเกิดว่าจะดีกว่านั้นในปีนี้นะครับผมแนะนำเลยบอกตั้งแต่ต้นปีนะจะวางแผนเรื่องตกแต่งเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะเหมาะครับเป็นฝั่งเป็นฝาได้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของปีนี้นะสัปดาห์แรกเนี่ยก็เรียกว่ามีเรื่องหนักๆเลยนะครับแต่ก็มีลุ้นรออยู่ครับ
ค่ะ
มาดูท่านที่เกิดในวัน
ถึง จันทร์กันบ้าง
จันทร์ต่อไปนะครับวันจันทร์เนี่ยนะครับ วันจันทร์นี้รู้สึก หยุดงานมานานนะครับพอเปิดมาเนี่ยครับเรื่องสำคัญเลยที่จะต้องทำเรื่องงานที่ค้างคาหลายๆคนเขารอคอยท่านอยู่นะครับว่า
อืม
คนที่เกิดวันจันทร์ทั้งหลายโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้างานหรือว่ามีหน้าที่ที่ต้องติดต่อกับหน่วยงานต่างๆนะครับค่อนข้างจะรุมเร้านิดนึงนะครับเข้ามาต้องตัดสินใจเรื่องเงินทองทองนะครับแต่ว่าดีอย่างหนึ่งครับว่าเรื่องของความรักเนี่ยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ดีนะครับอย่างไรก็ตามคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับก็ต้องเรียกว่าต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบขยันขันแข็งอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ให้กำลังใจกันไปคนที่เกิดจริงๆแล้วในภาพรวมสัปดาห์แรกดูเหมือนมีอะไรวุ่นๆวายยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่นะครับวันจันทร์ก็สู้ๆนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารต่อไปนะครับ
อืม
อังคารนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารใช้เงินมากที่สุดนะครับเอาสรุปง่ายๆเลยคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะครับความรักก็ต้องระมัดระวังการใช้เงินของท่านเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะใช้เงินเพราะความรักหนึ่งละ
ค่ะ
สองใช้เงินนะครับเรื่องที่ท่านต้องรับผิดชอบอยู่เช่นหน้าที่การงานต้อง advance เขาบอกว่า เปิดมานี่บางทีฝ่ายการเงินการบัญชีเขายังไม่เปิดให้เราเบิกเงิน
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นมีอะไรจ่ายไปล่วงหน้าก่อนนะท่านเกิดในคารจะมีสภาพอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องความรักเนี่ยพักไปก่อนแต่ว่าพยายาม save เงินไว้จะดีครับ
อืม
ท่านที่เกิดในวันพุธสิครับท่านที่เกิดในวันพุธครับรู้สึกว่าการเจรจาค้าขายนะครับการที่ต้องทำธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีประเด็นเยอะต้องอาศัยเรียกว่าการเดินทางไปติดต่องานบ้างการที่ต้องติดต่อคนนี้ท่านที่ต่อต่างประเทศหรืออยู่ในบริษัทต่างชาตินะครับดูเหมือนมีประเด็นนะครับว่าจะต้องใช้การเจรจาข้างสูงเปิดเราไม่เห็นบางทีเรื่องของห้างร้านบริษัทมันมีผลกระทบของเรื่องของกฎเกณฑ์ใหม่ๆพวกนี้นะครับคนที่เกิดในวันพุธดูเหมือนว่าถ้าท่านจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือบริหารงานต้องใช้ทักษะการเจรจาค่อนข้างสูงนะครับอะไรก็ตามก็ขอให้เรียกว่าใช้ความละมุนละม่อมแล้วกันเพราะว่าหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันไม่งั้นเรื่องของความรุนแรงอาจจะเกิดขึ้นได้นะระมัดระวังครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพฤหัสบดีนะครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองนะมีโอกาสนะครับว่าจะต้องเขาเรียกว่าจะต้องไปใช้เพื่อนฝูงหนึ่งละสองนะครับเรื่องของการใช้เรียกว่าไงการตัดสินใจนะครับเรื่องของธุรกิจการงานนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าจะทำธุรกิจแล้วร่วมกับคนรักเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
จะต้องใช้ความใจเย็นเพราะว่าถ้าเกิดคุยกันดีเนี่ยบางทีการขัดแย้งเบื้องต้นต่อมาแล้วคุยไปคุยมามันได้ทางออกที่ดีได้ธุรกิจที่ดีเพราะฉะนั้นสรุปว่าถ้าคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับจะทำธุรกิจกับคนรักเนี่ยโดดเด่นมากที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าบ้านตัวเองมีธุรกิจครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะขยับขยายได้เช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ
ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับวันศุกร์นะครับเป็นสัปดาห์ที่ตัวท่านเองโดดเด่นเรื่องของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะให้การสนับสนุนดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำอะไรนะครับ1คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่2นะครับ ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่ตัวเองนะผู้ใหญ่ของคนรักบางทีแนะนำการงานแนะนำเรื่องของบางทีออกทุนให้ อยู่กับลูกฉันนี่ออกทุนให้ก่อนเลยนะครับไปทำธุรกิจการงานจะได้ออกดอกออกผลดี
ค่ะ
คนที่เกิดในวันศุกร์เลยดูเหมือนหันหน้าไปไหนก็มีแต่ตัวช่วยเยอะนะครับก็น่าอิจฉานิดนึงนะครับ
อืม
ต่อมาที่เกิดในวันเสาร์สุดท้ายแล้วนะครับ
เป็นไงคะ
วันเสาร์นะครับเป็นสัปดาห์ที่ดูเหมือนประเด็นในเรื่องของการใช้เงินทองทองนะครับในการลงทุนนะครับค่อนข้างจะโดดเด่นเพราะฉะนั้นเน้นนะครับผมเน้นว่าธุรกิจที่ท่านเตรียมตัวจะลงทุนแล้วก็ดูลาดเรามานานแล้วเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้เรื่องของความรักความหลังฝังใจมักจะบางทีตามกลับมาให้เราคิดเพราะฉะนั้นก็พอๆนิดนึงนะคนที่เกิดในวันเสาร์ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
ในเริ่มต้นสัปดาห์แรกอยากให้มุกเรื่องของการงานก่อนนะครับแล้วสิ่งที่ท่านตั้งใจมุ่งหวังเรื่องของธุรกิจการงานจะมานะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกนี่ก็เอาลักษณะนี้ไปลุยไปสู้ก่อนครับ
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นดวงของทั้ง7วันนะคะหลังจากนี้ไปนะคะก็จะ
ครับ